การวิจัยและนวัตกรรมเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการพัฒนาสังคมให้สามารถนำพาประเทศหลุดพ้นจากกับดักประเทศรายได้ปานกลางและกับดักความเหลื่อมล้ำทำให้ประเทศสามารถปรับตัวรองรับกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของโลกสร้างความสามารถในการแข่งขันเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีที่ว่าประเทศไทยใช้การวิจัยและนวัตกรรมเป็นกำลังอำนาจแห่งชาติเพื่อก้าวไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยหนึ่งในยุทธศาสตร์ที่สำคัญคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบุคลากรและระบบวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ หนึ่ง เพิ่มจำนวนบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมระดับหัวรถจักร เพื่อเป็นผู้นำในการพัฒนาภาคการผลิตบริการสังคมและชุมชน โดยส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาบุคลากร เพื่อรองรับการเติบโตของกิจกรรมวิจัยและนวัตกรรม ผ่านแนวทางต่างๆ เช่น สนับสนุนการวิจัยระดับหลังปริญญาเอก หรือหลังปริญญาโท เพื่อเป็นแหล่งสะสมนักวิจัยคุณภาพสูงของประเทศ สร้างแรงจูงใจให้ภาคเอกชนร่วมพัฒนาและจ้างงานบูรณาการและปรับแนวทางการจัดสรรทุนการศึกษาของรัฐให้ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ สอง เพิ่มจำนวนและคุณภาพบุคลากรวิจัยและนวัตกรรมในภาคการผลิต บริการสังคมและชุมชน โดยส่งเสริมและสนับสนุนการนำบัณฑิตเข้าสู่เส้นทางอาชีพวิจัย ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสถาบันอุดมศึกษา ภาคอุตสาหกรรมและภาครัฐ เพื่อผลิตวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ นักเทคโนโลยีคุณภาพสูง รองรับความต้องการของอุตสาหกรรมเป้าหมาย สาม ขยายฐานบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่เศรษฐกิจฐานความรู้ในอนาคต ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มสัดส่วนผู้เรียนสายวิทยาศาสตร์เช่น พัฒนากิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ให้แก่เยาวชน จัดสรรทุนการศึกษาแบบให้เปล่า และจัดสรรงบประมาณเพื่อเพิ่มให้แก่สถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพสูงเพื่อผลิตวิศวกร นักเทคโนโลยีและนักวิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลน สี่ สร้างเครือข่ายวิจัยและนวัตกรรมของภาคส่วนและระดับต่างๆให้เข้มแข็ง ผ่านกลไกการประสานงานของเครือข่ายวิจัยและนวัตกรรมระดับชาติ ภูมิภาคท้องถิ่น ทำงานแบบบูรณาการระหว่างเครือข่ายวิจัยและนวัตกรรมต่างระดับและต่างภาคส่วน อาทิด้านความมั่นคง มุ่งส่งเสริมความร่วมมือด้านการวิจัยและนวัตกรรมกับต่างประเทศ ภายใต้ยุทธศาสตร์การทูตวิทยาศาสตร์ ผลักดันให้มีข้อตกลงความร่วมมือก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนนักวิจัยองค์ความรู้เทคโนโลยีกับต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนากำลังคน ให้มีทักษะสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศ รวมถึงการกำกับดูแลการพัฒนานวัตกรรม เพื่อวางรากฐานของประเทศสู่อนาคตเพื่อก้าวไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในเวทีโลก ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว